เอาล่ะครับ มาพูดคุยกับชื่อเสียงเรียงนามอะไรเนี่ย
ครับผมก็ชื่ออิกคิวซังสอสละชีพนะครับ
โอ้โหอิคคิวซัง
สอสละชีพ
เอ้าอิคคิวซังมันดังในหนังอะไรน่ะ
อ๋อ
ฮะ
การ์ตูนญี่ปุ่นครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอ้าแล้วเราชอบเหรอเราเหมือนกับเป็นอิคคิวซังหรือเปล่า
ไม่ครับ ผมชื่อคิวครับ ชื่อ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อคิวครับ
ชื่ออะไรชื่อคิว
ครับครูก็เลยตั้งให้ชื่ออิกคิวซัง
โอ้แสดงว่าเรียนหนังสือเก่งด้วย เก่งไหม
ไม่เก่ง
ปกติอิคคิวซังต้องต้องต้องโกนหัวหรือเปล่า
มันมันมันโง่ครับ แต่ว่ามันมันฉลาดมันฉลาดแกมโกงครับมันมันฉลาดอีกอย่างหนึ่ง
เอออิคิวซัง
ผมก็เลยตั้งชื่ออีคิวซัง
วันนี้อิคิวซังชนะน็อก
ใช่ครับ
ลูกน็อกยังไงอะนักหนัก
นัดนัด
ไอ้หมัดหรือศอกศอกเหรอ
เขาสอบ สอบรุดลงไปลงไปแล้วก็
ตกลงสอนสละชีพเนี่ย สอนมวยให้สอบน็อกเลยเหรอน็อกมากี่คนแล้วอิคิวซัง
ใช่ครับสองคนครับ
สองสามคนแล้วนะสอบไหนโทษนะ โอ้โห นี่ฮะนอกจากชื่ออิคิวซังแล้วศอกยังมีศอกพิฆาตด้วยอิคิวซังอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ปีนี้อายุสิบหกครับ
ปีนี้สิบหกปี จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่สระบุรีครับ
อยู่สระบุรีเอาก็เหมือนชอบในบ้านเลยเนาะ
ครับ
อิกคิวซังเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนชกมวยเนี่ยเอา
ก็เป้าหมายเป้าหมายก็อยากไปไกลครับอยากแบบไม่อยากอยู่ที่เดิมอยาก
เรื่อยๆอยากไปเรื่อย
อยากไปเรื่อยๆนะ ไปไกลๆให้ได้นะ
อยากเป็นแชมป์ที่ดีมาตรฐานครับ
อ่าเรียนชั้นไหนแล้ว
ผมเรียน
ม มมมต้น เอ้ยมต้นของการศึกษานอกเรียน
อ่ามาต้นนะเอาตั้งใจเรียนให้จบด้วย
ครับ
นะเอาฝากให้มวยติดตามหน่อยเอาบอกให้เลย
ก็ฝากพี่น้องทุกคนที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเชียร์วันนี้ครับ
เอาล่ะครับผมติดตามเลยนะ ติดตามอีคิวซังนะครับผม โอ้โห